ก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาประกอบชุดคลัตช์ ชุดกะโหลกคลัตช์แล้วก็ชุดพักคลัตช์สามก้อนนะครับ ของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมก็จะมีเฟืองบูชตัวใหญ่เฟืองครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องแล้วก็บูชตัวใหญ่นะครับสองทั้งหมดสามตัวแบบนี้นะครับ ก็ถ้าจะเราจะประกอบนะฮะให้เราทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่ครับ เอาประเก็นเก่าออกให้หมดครับล้างทำความสะอาดกันให้ดีนะครับ แล้วก็ ปั๊มน้ำมันเครื่องสำคัญครับ เปลี่ยนใหม่ได้เปลี่ยนเลยครับอันนี้คันนี้ก็เปลี่ยนเป็นใส่เป็นปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งไปเลยครับผม อันดับแรกก็ให้เรานี่ฮะดูตรงนี้ครับผม มันจะมีหมุดอยู่ตรงนี้นะครับให้ใส่เฟืองตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปลักษณะนี้ครับผม เป็นเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องครับแล้วก็ให้ร่องเข้าหมุดแบบนี้ครับผม ลักษณะนี้ ครับแล้วก็ต่อด้วยบูชสองตัวครับผมอย่างนี้นะครับ บูชตัวใหญ่ใส่เข้าไป แล้วก็ต่อด้วยตัวกลาง ลักษณะนี้นะครับใส่เข้าไป ก็มาต่อด้วยชุดคลัตช์ชุดกะโหลกคลัตช์กันเลยครับผม วางกล้องแป๊บ กะโหลกคลัตช์ให้หมุนนี่ครับ เฟืองตัวซับเสียงนะครับย้อนกลับแบบนี้ก่อนนะครับ เนี่ยให้อยู่สักลักษณะประมาณนี้ นะตอนใส่ให้หมุนย้อนมาทางนี้นะครับ แล้วก็ให้ขบกับ เฟือง ชุดคลัตช์แบบนี้นะครับลักษณะนี้ แล้วเราก็ค่อยใส่เข้าไป ก็หยอดน้ำมันก่อนนะครับอันดับแรก หยอดน้ำมันกันนะครับตรงนี้ แล้วก็ที่ กะโหลกคลัตช์อันใหม่ บริเวณตรงนี้ วันเวตรงนี้ครับ หยอดน้ำมันด้วยนะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็ที่แกนข้อเหวี่ยง ประมาณนี้ครับผม ขยับหน่อยครับ ประกอบกันเลยครับผม หมุนเฟือง ย้อนกลับ เฟืองซับเสียงเนี่ยนะครับย้อน ย้อนเกือบให้สุดแล้วครับให้ประมาณนี้ครับให้มันลงตัว นี่ลักษณะนี้ ก็ใส่เอานี้หลบก่อนผ้าเบรก ที่เหยียบเบรก เอากะโหลกคลัตช์เข้าไปนิดนึงก่อนก็ได้ครับนี่ครับมันจะได้ใส่ง่ายแล้วเราก็ตามด้วย นี่ครับชุดคลัตช์ เอาเฟืองนี้ขบกับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับเฟืองนี้เฟืองตรงนี้นะครับขบกัน ลักษณะนี้ครับ แล้วก็ดันเข้าไปครับผม โยกซ้ายโยกขวา นี่ครับ ให้เข้า แล้วก็ดันเข้าไปพร้อมๆกันครับ ลักษณะนี้ครับ เข้าแล้วครับผม เข้าแล้วก็จะหมุนได้ประมาณนี้ นี่ครับ ก็ต่อด้วย ชุด ประคำสามก้อนครับผมของใหม่เปลี่ยนใหม่เลยครับจบกว่า ครับ ก็จะมีรูอยู่นะครับ รูลักษณะนี้ ให้อยู่ตรง รูอยู่บริเวณด้านบน ให้ตรงกับรูตรงนี้ครับรูนี้ที่การข้อเหวี่ยงครับ ก็ใส่เข้าไปครับแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาเหมือนเดิมครับ โยกซ้ายโยกขวาครับอย่างนี้ลักษณะนี้ ใช้ปลายนิ้วโยกซ้ายเนี่ยครับเข้าไปแล้วครับ มานี้ครับเดี๋ยวตามด้วยน็อตครับผม น็อตก็ยึด ที่ชุด กระโหลกคลัตช์กันก่อนนะครับ ก็จะมี ตัวล็อกแบบนี้นะฮะ ให้ใส่เข้าไป จะมีล็อกเดือยล็อกอย่างนี้ครับ ให้ล็อกเข้าที่ตรงนี้ครับ ลักษณะนี้ครับผม มีแหวนนะครับ แหวนมันจะมีนูนๆหน่อยนะครับด้านเอาด้านนูนออกก็คือเขาจะเขียนคำว่าเอาอยู่นะครับ คำว่าเอาออก ด้านนี้ซุป แล้วเราก็ใส่ น็อตล็อกกันได้เลยครับ ลักษณะนี้ ก็ไขให้ใช้มือไขไว้ก่อนครับเดี๋ยวเอาลูกบล็อกมายิงอีกที พอเรายิงเสร็จเนี่ยแล้วเราก็พับ พับตัวล็อก ให้มาล็อกกับน็อตอีกทีครับการคลาย เดี๋ยวต่อด้วยน็อตตัวนี้ครับผม ก็ใส่น็อตล็อก ชุดคลัตช์นะฮะมีแหวนตัวใหญ่แบบนี้ครับ ใส่เข้าไปหนึ่งตัว ต่อด้วยน็อตล็อก ก็ใช้มือไขเข้าไปก่อนครับไขนำเข้าไปก่อน ก็ถ้าเราใส่แล้วเนี่ยไอตัวกระโหลกคลัตช์เนี่ยมันจะหมุน หมุนถอยหลังได้อย่างเดียวก่อนนะครับเนี่ยฮะ เนี่ย แต่ถ้าเราหมุนเดินหน้าเนี่ยไอชุดนี้มันก็จะมาด้วยนะครับ ชุดชุดคลัตช์เนี่ยครับเนี่ยครับมันก็หมุนมาด้วยนี่ครับ หมุนมาพร้อมกับ คลัตช์ด้วยครับเนี่ยฮะ แต่ถ้าหมุนถอยหลังฟรีได้อย่างนี้ครับนี่ครับ แต่ถ้าเดินหน้าไอตัวนี้ก็จะมาด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับนี่คือ เดี๋ยวเรามาล็อกน็อตกันครับผม ก็ล็อกน็อตด้วยเนี่ยฮะลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสองแบบนี้นะครับเป็นลูกบล็อกเบอร์ เป็นสี่เขี้ยวแบบนี้ครับ ก็ให้สวมเข้าไปก่อนครับแล้วก็ใช้มือหมุนเข้าไปก่อน อย่างนี้ครับ หมุนนำเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ยิงด้วยบล็อกไฟฟ้าเลยครับผม ใส่กันให้ดีครับ ผ้าจับบีบ บีบกระโหลกคลัตช์กับชามเอ่อชุดคลัตช์สามก้อนไว้ลักษณะนี้ นี่ครับ กดไว้นะครับไม่ให้มันเลื่อนเราก็สวมลูก สวมบล็อกไฟฟ้าเข้าเลยครับแล้วก็ยิงครับ ครับประมาณนี้ครับสามปืด ต่อด้วย ชุดคลัตช์ครับผม เราก็ดูเหลี่ยมครับตรงนี้ ว่า เราจะล็อกน็อต พับเข้ามาได้มีเหลี่ยมพับเข้ามาไหม ก็ดูจากตรงนี้มีเจอเหลี่ยมหนึ่งอันแล้วนะครับ นี่ครับ เหลี่ยมที่จะพับ กันคายล็อกกับน็อตอีกทีครับไม่ให้มันหลุดออกมานะครับมันกันคายครับจะยึดเอาไว้ก็ได้เหลี่ยมแบบนี้ก็โอเคครับได้เหลี่ยมสักตัวหนึ่งก็พอครับนอกนั้นก็พับธรรมดาเข้ามาเอาตัวนี้ให้อยู่ในร่องไว้แค่นั้นเอง ครับเดี๋ยวมาไขชุดคลัตช์ต่อเลยครับ ชุดคลัตช์ก็ลูกบล็อกเหมือนกันนะครับสี่เขี้ยวเหมือนกันแบบนี้แต่ตัวนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบครับผม เออเหมือนเดิมครับ ใส่แล้วมือหมุนเข้าไปก่อน มานี้ ต่อด้วยบล็อกไฟฟ้า ครับ มือจับไว้ครับ จับชุดคลัตช์ไว้ครับผม ผ้าจับหน่อย ลักษณะนี้ครับผมแล้วก็ ดันไปตรงๆยิงครับ เหมือนเดิมครับสามปืด ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาล็อกชุดนี้กันต่อครับ แต่เราต้องพับ ตัวล็อกนี้ก่อนก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาพับล็อก กันคายน็อต กันครับ นี่ครับก็ให้หมุนมาเอาเหลี่ยมนี้ครับตรงที่มันตรงๆเนี่ยครับมันจะมีล็อกอยู่ได้ตัวหนึ่งนะครับที่ตรงก็ใช้ปากแบนครับหัวใหญ่ๆหน่อยเสียบเข้าไปแบบนี้ครับ ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่ครับมันจะมีอย่างนี้นะครับ ให้พับลงมาให้อยู่ในร่องนี้ ครับ ก็ลักษณะนี้ครับจะโดนกล้องหน่อยอย่างนิดนึง ครับทิ่มเข้าไปแล้วเราก็พับครับ ใช้ปากแบนดันอย่างเงี้ยครับดันขึ้น นี่ครับ นี่ครับพอเราดันขึ้น ดันขึ้นอย่างนี้ครับนี่ครับ ตัวล็อกกันคายน็อตมันก็จะเข้ามาพับอยู่ในร่องพอดีครับ ก็จะเข้าร่องพอดีจะได้ตัวหนึ่งแหละครับแต่ตัวอื่นอาจจะไม่ตรงนะครับไม่ตรงร่องเราก็พับเข้ามาเก็บเข้ามาครับ ลักษณะนี้ ตัวอื่นหมุนมา นี่ครับ ก็ทำแบบนี้ทุกตัวครับอาจจะไม่ตรงบ้าง นี่ครับจิ้มเข้ามา พับ นี่ครับ พอเราพับอย่างนี้ครับก็จะลงมาล็อกที่น็อตไว้นี่ ลักษณะนี้ เราพับให้หมดทุกตัวนี่ครับ อ่าครบแล้ว มันก็จะมีตัวเนี้ย เข้าร่องอยู่พอดีตัวหนึ่งนอกนั้นก็จะ พับอยู่ตามเหลี่ยมแบบนี้ครับ แค่นี้มันก็กันคลายน็อตตัวนี้ก็คลายหมุนออกไม่ได้แล้วครับมันจะล็อกชุดคลัตช์สามก้อนไว้ แน่นเลยครับ ก็เดี๋ยวมาต่อด้วยฝาปิดครับผม ฝาปิดชุดคลัตช์สามก้อนนะครับก็จะมี ประเก็นด้วยนะครับอย่าลืมใส่ให้สีเขียวออกด้านนอกแบบนี้ ใส่ใส่ลักษณะนี้นะครับนี่ครับ ก็ประเก็นอยู่ตรงนี้ ใส่น็อตครับ ก็ใส่น็อต นำไว้ก่อนครับ ก็จะสามตัวครับผม ไขน็อตล็อกกันเลยครับ ขยับหน่อยครับ โอเคไขน็อตล็อกแน่นเต็มที่เรียบร้อยครับ ก็การประกอบ อชุดคลัตช์นะครับมีคลัตช์นี่ครับผ้าคลัตช์แล้วก็กะโหลกคลัตช์ กับคลัตช์สามก้อนครับก็คือชุดส่งกำลังครับ ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวมาประกอบขั้นตอนต่อไปกันครับผม